โอเคครับ อยู่กับผมกรกินแหลกนะครับ วันนี้เราจะมาพามาดูรถไถนะครับท่านผู้ชม EP ที่ 3 นะครับ วันนี้เฮามานั่งเบิ่งเขานะครับท่านผู้ชม ไถนานะครับ EP ที่ 3 นะครับท่านผู้ชม นั่นเขาไถนานะครับท่านผู้ชม โอ้โห EP ที่ 3 อีกแล้วนะครับ นี่ดูตรงท่านผู้ชม มีกล่าวว่า ท่านผู้ชม ตกคันนาท่านผู้ชม โอ้ย ตกคันนา โอ้ย เจ็บมากเลยท่านผู้ชม ไถมาแล้วท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชม รถไถ รถไถ นี่คือรถไถนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ยานแฮงลี่ ยานแฮงลี่ โอ้ย ท่านผู้ชม ย้านรถตำมากเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เราจะลงไปเบิ่งนะ นั่งเบิ่งจักหน่อยนึง นั่งเซาเมื่อยจักหน่อยนึง นี่นะท่านผู้ชม อ้าว นั่งเบิ่ง เอ้อ มดก็ขบนะท่านผู้ชม โอ้ย มดขบ โอ้ย มดอะไรวะ โอ้ย มดแดงไฟ ทำไมมดหลายเลยวะ นี่ มันคือขวยจิโร่นะท่านผู้ชม นี่มันคือขวยจิโร่นี่นะ โอ้ ท่านผู้ชม เย้ ในที่สุดมีแต่คนทำนาให้เรา เฮ้ยเพื่อนสวัสดี เฮ้ยเพื่อนสวัสดี เพื่อน เฮ้ยเพื่อน วันนี้เราทำอะไรวะ นี่ ทำไมไม่พูดกับฉัน ไม่พูดกูตบปากนะ นี่ คุณเป็นอะไรวะ ฮะ ฮะ ไอ้เพื่อน นี่ ท่านผู้ชม นี่คือเพื่อนผมนะ ชื่อจอยนะท่านผู้ชม รถไถเข้ามาแล้ว ผมว่าขึ้นเทิงดีกว่า รถพลาดท่านผู้ชม เขาก็ 60,000 เมตร ขึ้นก็เกือบจะได้ นี่ครับท่านผู้ชม รถไถเข้ามาแล้ว โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชม เบิ่งครับท่านผู้ชม โอ้โห ท่านผู้ชม มีอะไร เหนื่อยไหม ไม่ตอบแสดงว่าปากกึกนะท่านผู้ชม เฮานั่งแหน่จักหน่อยหนึ่ง เฮานั่งพักแหน่จักหน่อยหนึ่ง โอ้ ท่านผู้ชม หลังคดหลังแข็งหมดแล้ว โอ้ ท่านผู้ชม ผมนั่งผิดเหี่ยม โอ้ย เอ้ย ขยับไปหน่อยหน่อย โอ้ ตีลังกาอีกท่านผู้ชม เอ้ย โอ้ย ตีลังกาอีกจ้าท่านผู้ชม โอ้ ท่านผู้ชม นั่งเมื่อยแหน่จักหน่อยหนึ่ง
เอาไม่ได้ก่อน
โอ้ย ฉันไม่ได้นะ ฉันไม่ได้แข็งแรงปานนั้น เฮ้ย เห็นไหม คนขับรถไถกินน้ำแล้วเซาเมื่อยแหน่จักหน่อยหนึ่ง เขาเว้า ใส่หน้ากากอนามัยใส่ ย้านโรคขี้หิดมากเลย เขาพูด เฮ้ย โอ้ย ผมก็ย้านเหมือนกันแล้วโรคขี้หิด ขี้หิดญี่ปุ่นนะท่านผู้ชม จีจีโรคโควิดนะท่านผู้ชม เป็นตาย้านมากเลยโรคขี้หิด เฮ้ย โควิด ก็จะกลายเป็นหมาแพนดี้ แฮม หนามปักตีน เป็นท่านผู้ชม นี่มันคือหนามยีราฟนะท่านผู้ชม มันไม่ได้คอยาวปานใด มันเป็นหนามยีราฟนะท่านผู้ชม อ้าว โอ้ย โอ้ย ท่านผู้ชม ตกอีกแล้ว ผมก็นึกว่าต้นไม้นี้มันหยุดได้ มึง เฮ้ย โอ้ย ท่านผู้ชม มันอ่อนมากเลย